มื้อนี้มาพบกับไก่แล้วนะจ้ามื้อนี้ไก่สิเฮ็ดส้มจ้า ส้มหมูสามชั้นจ้า อันดับแรก เราก็เอา เนื้อหมูนะจ้า เนื้อหมูมาล้างก่อนนะจ้า นี่เนื้อหมูที่ไก่ซื้อมา1 โลนะจ้านี่ เนื้อหมูสามชั้น1 โลค่ะ นี่จ้ะ ไก่ก็เอาหมูมาล้างก่อนนะจ๊ะ ล้างออกแล้ว เทน้ำออก จ้ะ ล้างแล้วนะจ๊ะ ก็มาซอยนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้เฮ็ดส้มหมูสามชั้นจ้าคิดอยากกินจ้า อยากกินส้มหมูเนาะ พี่น้องเคยกินบ่จ้าส้มหมูสามชั้น แต่ว่าไก่นี่เคยกินอยู่เที่ยหนึ่ง ไปยามย่า อันนี้ย่าทอด หมูสามชั้นนั่นล่ะ นึกว่าหมูสามชั้นธรรมดาที่เพิ่นทอดซื่อๆเนาะพอมากินเบิ่งมันจะเป็นรสชาติที่ แซ่บเด้อจ้าเป็น ส้มๆนิดนึงแล้วก็เป็นนัวๆจ้ะ ชิ้นประมาณส่ำนี้เด้อจ้ะ เป็นคือจั่งส้มนี่ล่ะจ้าส้มเนื้อธรรมดาแหละแต่ว่า มันก็บ่ธรรมดานะมันเป็นแซ่บๆแหม เวลามันทอดแล้วมันจะเป็นบ่คือจั่งทอดเนื้อเนาะ เป็นมีรสชาติในตัวมันเนาะ แล้วแต่เรามักเด้อจ้าเฮ็ดตอนใหญ่ตอนน้อยก็ได้ ว่า ก็สิเฮ็ดตอนประมาณส่ำนี้ล่ะ ประมาณ ก็บ่ถึงกับว่าใหญ่คักน้อยคักเนาะแล้วแต่คนมักบางคนก็เฮ็ดเป็นแผ่นยาวๆเลยเนาะ แต่ว่าก็สิเฮ็ดชิ้นประมาณส่ำนี้เวลา หมักเนาะ หมักเนื้อหมูหมักส้มเฮ็ดให้มันเป็นส้ม มันสิได้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะจ๊ะ มาส่ำนี้แหละ แล้วก็ไปสิซอยก่อนเด้อจ้ะ ซอยแล้วเดี๋ยวจั่งมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ นี่จ้า หลังจากที่ไก่ซอยหมูแล้วเด้อจ้านี่ ก็จะเป็นชิ้นประมาณส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ความบาง ความหนาเนาะจ้า ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ ผสมกันไป ส่วนผสมของการเฮ็ดส้มหมูสามชั้นนะจ๊ะ ไก่ก็สิมีกระเทียม กระเทียมจีนที่ไก่ตำแล้วเด้อจ้ะ ประมาณห้าหกหัว เอ้ย ห้าหกกีบจ้านี่ แล้วก็เกลือ เกลือ 2 ช้อน นี่รสดี แล้วก็ผงชูรสจ้ะ นี่จ้ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวจ้ะ ข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วนะจ้ะ ที่มันเย็นแล้ว แล้วก็เฮาก็มาล้างน้ำ ล้างน้ำเหนียวๆของข้าวเหนียวออกนะจ้ะ นี่จ้ะ ประมาณนี้ ขั้นตอนการเฮ็ดนะจ้ะ ใส่กระเทียม ใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวประมาณ 3 ช้อนนี่จ้ะ แล้วก็เกลือ เกลือประมาณ 3 ช้อน 3 ช้อนบ่พูนเด้อจ้ะ 3 ช้อนธรรมดา ใส่รสดี ใส่รสดีประมาณช้อนหนึ่งจ้า แล้วก็ผงชูรส ผงชูรส เดี๋ยว ผงชูรสนิดนึง ขั้นครึ่งช้อนนี่ละจ้ะ จ้ะ อันนี้ล้างมือแล้วเด้อจ้ะนี่ แล้วก็บีบคั้นส่วนผสมให้มันเข้ากันนะจ้ะ เข้าเนื้อหมูนะจ๊ะ ข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียวนึ่งสุกนี่เฮ็ดให้หมูของเฮานี่มันเปรี้ยวนะจ๊ะ ก็จะเป็นเปรี้ยวๆ นัวๆ เปรี้ยวๆ นิดนึงเนาะ คนที่บ่กินผงชูรสนี่ก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อจ้ะ บีบจนว่ารู้สึกว่าเกลือละลายเนาะ จ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ หลังจากนั้นเราก็เอาใส่ในกระปุกก็ได้จ้ะ หรือใส่ถุงก็ได้ นี่เราใส่ในกระปุกเบิ่งว่ามันสิเต็มกระปุกบ่นะจ้ะ คันมันเต็มเราก็แบ่งใส่ในถุงต่างหากเนาะ แบ่งใส่ในกระปุกจั่งซี้นะจ้ะ มันเต็มพอดีเลยจ้ะ เต็มกระปุกพอดีเลยจ้ะ กดลงนิดนึง กดให้มันนั่นเพียงๆกันก่อน ด้านในให้มันบ่มีอากาศอยู่ด้านในนะจ๊ะ เสร็จแล้ว ปิดฝาไว้ นี่จ้ะ ปิดฝา แล้วก็วางไว้ในที่ร่ม ให้ประมาณ 2 มื้อ 2 มื้อก็สามารถเอามาทอดมากินได้แล้วจ้ะ นี่จ้ะขั้นตอน ถ้ามาเบิ่งอีก 2 มื้อนะจ้ะ ก็สิเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งนะจ้ะ ว่าเฮ็ดจั่งใด อีก 2 มื้อมาเบิ่งนะจ้ะว่าสิเป็นจั่งใดจ้ะ ใส่ถุงนี่ เพราะว่าแมงวันมันหลายจ้ะ ย้านมันมาขี้ใส่ ย้านมันมีหนอนเนาะจ้ะ ปิดฝามันก็สนิทอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าเพื่อความมั่นใจเนาะ บ่อยากให้แมงวัน เผื่อมีแมงวันมาขี้ใส่ ย้านมันหนอนมันเข้าไปจ้ะ ถิ่มไว้ 2 มื้อ จั่งมาเบิ่งกันอีกเด้อจ้าว่าเป็นจั่งใดเนาะ แล้วก็วางไว้นี่ นี่จ้า ส้มหมูสามชั้นจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันนะจ้า จ้า มันจะเป็นนัวๆ และเปรี้ยวๆ นิดนึงนะจ๊ะ แซ่บจ้ะ กินกับข้าวเหนียวนะจ๊ะ เก๊ก็เอาวิธีการเฮ็ดส้มหมูมาฝาก หมูสามชั้นมาฝากเพื่อนๆ กันนะจ๊ะ นี่จ้ะ วิธีการเฮ็ด เก๊ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ก็บ่ได้เฮ็ดยากนะจ๊ะ เฮ็ดง่ายๆ เพื่อนๆ ก็สามารถเอาไปเฮ็ดรับประทานได้เลยจ้ะ ก็แซ่บอยู่เด้อจ้ะ แต่สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน จะมาพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า